สวัสดีค่ะ
มาพบกับช่อง
จ๋าจิ๊บจอมป่วน
จ๋าจิ๊บ
วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Roblox
ซึ่งเป็น EP แรกเลยนะคะที่เราจะเล่นกัน
มา เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันเลย
วู้ฮู้นี่เราเป็นตัวผมเหลืองๆกันนะคะ
โอ้ผมเหลืองเปกเนาะไม่เปก
โอเคด่านแรกแล้วนี้เรามาเล่นกันด่านของเดือดดืดตองตองใส่ลุงนะคะ
นี่ค่ะก็เป็นด่านที่
มาดูกันนะคะว่าเราจะพิชิตกันได้กี่เลเวล ตอนนี้เราขึ้นเลเวล3กันแล้วนะคะ
รอบนี้
นี่ก็ดูได้จากตัวอักษรข้างบนเลยนะคะ ที่มันจะเขียนว่า 3ตอนนี้เราขึ้นบันไดตอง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 
ค่ะ โอเคแล้วก็มาตรงนี้
โอเค อันนี้ยากจัง
ไม่อยาก
โอ้โหเป็นวันจันทร์วันอังคารเลยเนาะ
วันจันทร์วันอังคาร
อันนี้วันพุธวันศุกร์ วันเสาร์ อันนี้วันอังคารอีกครั้งหนึ่ง แล้ววันนี้จะเป็นเลเซอร์เมื่อโดนจะเกิดอะไรขึ้นกันนะ
เบิร์นละ
เอ๊ะ
เอ๊ะโอ้โห
หัวขาดเลยหัวขาดไม่พอตัวขาดด้วย
ไม่ก็ น่ากลัวเนาะ เอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาตรงนี้จุ๊บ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 เราเป็นผู้
อันนี้เราต้องสุ่มสี่กันนะคะ
ถ้าเกิดสุ่มโดนนี่ก็ตายเลยอ่ะมันมี
ตัวขาด
น่ากลัว
หัวขาด
ก็คืออย่าไปสุ่มมั่วๆนะคะเราต้องแบบชำนาญสุด
ถูกต้องค่ะ
โอ้โหขี้อวดจริงๆเลย
อันนี้วันพุธ
บางคนเขาก็เดาแบบจนไม่ตายอ่ะเขาก็เลยรู้ว่าโอ้ยมัน
นี้จะเป็นเขาวงกตเลเซอร์ที่ไม่ใช่เขาวงกต
นี่มาก
แต่ว่าถ้าเกิดเราโดนเราก็จะตายเหมือนกับเมื่อกี้นะคะ ด่านเลเซอร์นี้เลย
ไอ้เจ้าเมื่อกี้ ยากจริงๆเลย
โอเค อันนี้เรามาโหลดไล่ดาวกันนะคะ โอ้โห มีคนตกลงไปแล้ว
โอ้ยน่ากลัวเนาะ
ใช่ น่ากลัวมาก
แต่ในจริงเราก็อยากให้มันอยู่จุดเริ่มต้นนะแต่มันไม่ยอมหยุด
อันนี้เราอยู่ในด่านที่ 11 กันแล้วนะคะ
สุดยอด
บอกเลยค่ะว่าเราเคยพิชิตได้แล้ว เราก็ตกลงไป ตอนนี้เราก็เล่นกันอยู่เรื่อยๆ สบายๆ ต่อไปเราอยู่ในด่านที่ 12 โอเค โดดบันได แล้วก็มีสไลเดอร์สวยๆด้วยนะคะ
โอ้ยสไลเดอร์นี่ยากมาก
เลือกสีไหนกันดีอ่ะ
โอ้โห
เลือกเป็นสีตรงกลางก็ได้สิ
โอเคเอาสิโอ้ยล้มตุ๋ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยกระโดดเด้ง
หัวแตกแล้วไหมเนี่ย สำรวจหัวหน่อยสิ หัวแตกหรือยัง โอเค ด่านต่อไปจะเป็นเลเซอร์คดเคี้ยว
โคตรเขี
พี่จ๋าตั้งชื่อด่านนี้ว่าเลเซอร์คดเคี้ยว
ยว
โอเค
โอ้โหอันนี้ก็คือฝึกมาเยอะมากเลยนะคะ
ตองตองตอง ใช่ โอเค ตอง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  อันนี้จะเป็นวงกลมสายรุ้ง ที่ไม่รู้ว่าใช่สายรุ้งหรือเปล่า เพราะมันไม่ใช่ม่วงขาวเงินเขียวเหลืองสีแดง
รอบนี้ไม่เห็นหน้านะคะ
เฮ้ย พี่มีอะไรจะให้เห็นนิดนึง เห็นดาวข้างล่างไหม
ใช่ค่ะมันเป็นดวงจันทร์
แสดงว่าเราอยู่นอกโลก อันนี้จะเป็นบันไดนะคะ ที่เรากด ที่เราเดินแล้วคะ มันก็จะค่อยๆไหววับไปกับตา เพราะฉะนั้นเราควรใช้สิทธิ์เดิน บันไดนี้ครับ เพราะว่าพี่จ๋าอยากขึ้นนะคะ พี่จ๋าก็เลย มาเล่นด่านนี้
โอ้ย
โอ้โอ้จิ๊บจะตกแล้ว
มันกำลังจะหายไปแล้วค่ะถ้ามันหายไป
จิ๊บรีบเดินรีบเดินรีบเดินโอ้โหหายวับไปกับตา
ขอพัก ว้า
โอ้โห
วโอ้ยมันมาอีกแล้วว่ะทุกคนแต่ว่าเราอย่าไปยุ่งกับเรื่องนั้นเราไปกันต่อ
อึ๊บโอ้ย โอ้โหอันนี้เป็นเลขบวกเนาะ
เลขบวกลบคูณ
เลขบวก
บวกลบคูณหาร
โอเค
ก็คือมาเพียบพร้อมเลยนะบวกลบคูณหาร
มันไม่มีหารกับลบนี่ โอเคอันนี้จะเป็นแบบ
เอางั้นเอาบวกลบช่องสี่เหลี่ยมคูณ
โหอันนี้จะเป็นบอลนะคะ
อ๋อ
บอลลอยได้
ทำไมถึงมันลอยได้นะ
พี่จะรู้ไหมเนี่ยโอเคนี่จะเป็นเลเซอร์แผ่นสี่เหลี่ยมๆนะคะ
จะเอาละไปกันต่อ
นี่เราอยู่ในด่านที่25กันนะคะโอ้โหมีคนตายแล้ว
โอ้ยคนนี้เกิด
เขาก็มาเกิดใหม่
ไป
โอเค ตอนนี้จะเป็นแผ่นหลังคาเอียง
ที่ไม่จำเป็นจะต้องกระโดด แต่อันนี้จำเป็น
อันนี้จะเป็นด่านที่27กันนะคะดูซิจะไปพิชิตได้กี่แห่งตายอีกแล้ว
ตายอีกแล้ว
เฮ้ยย้อนด่าน
เอาล่ะ
เรายังคงโดดตองๆกันตั้งแต่ easy
เราเป็นใส่ชุดยีนนะคะ น่ารักมากไป ต่อ
นี่จะเป็นเลเซอร์ที่เป็นเหมือนกันเส้นๆ
ส่วนนี้สี่เหลี่ยมลอยได้
โอ้โห จะเป็นสี่เหลี่ยมลอยได้
บวกลบคูณสี่เหลี่ยม
เมื่อกี้ เห็นไหมจอมลักไก่เอ้ย
เราจะมาเล่นดึงชักผ้ากัน
โอเคอันนี้เราไปเมื่อกี้เราเจอวงกลมลอยได้รอบนี้เราเจอสี่เหลี่ยมลอยได้
บวกลบสี่เหลี่ยมคูณหาร
โอ้โห
ว้าว
ลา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 
โอ้โหคนนี้
แล้วก็ยังมีคงมีสี่เหลี่ยมลอยได้ต่ออีก
เราชอบคนที่เขาเล่นสนุก เอาล่ะไปกันต่อ
เพราะความเร่งรีบและอยากเทไม่จะตาย
แป๊ก
ต้องค่อยๆโดดนะ
อย่าอยากให้มันเร็วๆอ่ะ
บอกเลยค่ะว่าด่านนี้สนุก
เราฝึกฝนมาตั้งแต่นานแต่ทำไมกระโดดเลเซอร์ก็ยังไม่ค่อยเก่ง
ก็ไม่รู้ ก็เกมมันสนุกเลยนะ
สู้กันมาต่อ โอเคนะคะ
ตอนนี้เราก็ออกมาได้แล้วอันนี้จะเป็นบันได
ทำไมถึงมันช้าจริงๆ
รู้สึกว่ามันจะเป็นบันไดเชื่องช้านะเนี่ย
โอ้โหมันมีศักดิ์ศรีมาก
ใช่
งั้นเรา
ราสเบอร์รี่อันนี้โอ้โหแล้วก็มีอันราสเบอร์รี่
ทำไมถึงมันช้าขนาดนี้เนี่ย
นั่นเราเซ่
ไปละ
ดูสิเร็วมากเลยอันนี้จะมีหลายรูปทรงเลยนะคะเลขาคณิต
โอ้โห เอา <laughs> เรียนเลขาคณิตกัน
โอเค ตอนนี้เรามาสู่คาบเรียนเลขาคณิตกัน
เข้าสู่เลขาคณิตอัน
โอเค แต่เรารู้สึกว่าเราจะนอกเรื่องกันมามากแล้วโอเคอันนี้จะเป็น
มิติ
มิติที่ยอดเยี่ยม โอเครอบนี้เป็นลาวานะคะลาวาเลเซอร์
โอ้ยถ้าตกมันก็
เราไม่แน่ใจว่านี่คือลาวาหรือเลเซอร์
แต่ว่าน่าจะจินตนาการไปว่าเป็นลาวาก็แล้วกัน
โอเคอันนี้จะเป็นหมอนไหนบ้าง
อะไรเนี่ยอยู่บนนี้ทำไมถึงมันตาย อะไร
ก็เพราะว่าจิ๊บไปโดนไงพี่เห็นกับตาตัวเอง
โอ้เป็นพยานให้กับคนในวงจ๋าจิ๊บ
โอเคอันนี้จะเป็นสลับสับเปลี่ยนกันตอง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 กันไม่จบไม่สิ้น
เอาล่ะ
และเราก็ยังคงต้องอยู่กันในหมวดของโดนัทซึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมใหม่ๆถึงแล้วเหรอเนี่ย
ยังไม่ถึง
ถึงแล้ว
เฮ้ย ถึง เหยียบ เหยียบเหยียบเหยียบ เหยียบอีก เหยียบอีก เหยียบอีก
มาถึงด่านที่46แล้วค่ะ โอ้ยนี่จะเป็นเลเซอร์แบบ
โอ้ยน่ากลัวนะทุกคน
นี้
โอ้ล่ะสิ เฮ้ยน่ากลัวเนาะมันจะค่อยๆไป เอาล่ะ ปัวให้คมมันพงนี้มี คงช่างตรงลงเอง ควายควายควายไอ้ใจจ้องกลัว ใจจังตี เอาล่ะ
โอเคบันได มันบันไดสายรุ้งเหมือนเดิม
สุดยอดเอาล่ะไปกันเลยดีกว่า
บันไดวงกลมล้วนๆเฮ้ยมันเริ่มหายไปแล้วจิ๊บรีบวิ่งหน่อยเซ
โอ้ยก็เกมเราบอกมันให้วิ่งแค่เท่านี้เอง
จิ๊บก็ยังสามารถกดดึงขึ้นมันได้อีกนี่
ไม่ต้องโทษ
จิ๊บเอามันตกแล้วแต่ก็ยังดีนะเพราะมันจะหายค่อยๆหายไปของข้างบนแล้วมันก็หายไปข้างล่างแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ ไม่ทำตัวเป็นนางเอก
โอ้ยโอเค
โอ้ที่เราขึ้นมา
ทุกคนแล้วก็จะถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยขบวนเป็นจุดหมาย
มันค่อยๆจะหายไปไอ้ทางนี้โอเคเราจะขึ้นกันตรงสีฟ้าๆนะคะ
เอาไว้ให้เขา
เพราะว่าน้องจิ๊บชอบสีฟ้าโอเคขึ้นสีแดงก็ได้
ไม่ขึ้นสีฟ้า
หรือขึ้นสีแดงกับสีเหลือง
โอ้ยจอง
อุ้ย โอ้ยขึ้นไม่จบไม่สิ้นอ่ะ
ว้า
ว้า
ว
ว
คงจะต้องจบช่องในตอนนี้
ถึงแล้วโอเคเรามาเช็คอ่างน้ำร้อน
แล้วเราก็จะมารีวิวอีกหลายอย่าง เอ๊ะข้างบนมีอะไรอีกไหมไม่มีหรอก
นั่นไงช้าชิงช้า
ทำไมช้าจัง
โอเคเราลอยแบบที่ไม่ได้นั่ง
ช่วยด้วย
โอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็ต้อง
ขอลากันไปนะคะ
ลากันไปก่อน
ลาพร้อมกับอ่างน้ำร้อน ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันยังติดอยู่
เรามาถึงเส้นชัย
เรามาถึงเส้นชัยแต่เรายังติดอ่ะ อ่างน้ำร้อนเอาละค่ะบ๊ายบาย